เหมือนคนที่หมดความหมายเมื่อความเดียวดายเข้ามาครอบงำหัวใจอกหักประจำให้เจ็บซ้ำๆคอยตามราวี ถามว่าเจ็บแค่ไหนบอกเลยว่าอ้ายเจ็บคักอีหลี จากการที่โดนย่ำยีทุกวินาทีที่มีลมหายใจ ฝืนทนให้ผ่านความเหงา ให้ลืมเรื่องราวสองเราวันวาน รักเราถูกเธอประหารเธอตัดสัมพันธ์ไม่มีเยื่อใย รักที่อ้ายทุ่มเท มันบ่มีค่ากับเธอใช่ไหม เธอจึงเมินเดินควงเขาไปทิ้งความอาลัยให้อ้ายทนฝืน ชีวิตที่ต้องทนเหงาบวกกับความเศร้าที่เธอฝากไว้หลายคราวที่โดนหักใจถึงเจ็บปางตายอ้ายยังหยัดยืน ฝืนกับความปวดร้าวคำคืนเหน็บหนาวสู้ทนกล้ำกลืน ปลอบใจให้ผ่านวันคืนพร้อมความสะอื้นกลืนก้อน น้ำตา ชีวิตที่หมดความหมายเดินเดียวดายไร้คนเคียงข้าง พยุงชีวิตห่างๆก้าวผ่านความหลังที่ยังค้างคา ชีวิตที่แสนเหงา กับความเศร้าที่เธอให้มา ตอบแทนความรักทุกคราคือหยดน้ำตาที่ต้องรินไหล
สวัสดีครับ 17 เมษายนยามบ่ายที่อุบลราชธานีนะครับ กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงกับโปรดีที่เด็ดกับความเหมือนที่แตกต่าง กับชุดวัยรุ่นสร้างตัววันนี้พาชมชุด 43,900 บาทครับชุดนี้ ชุดกินปลาครับหรือว่าปลาคอใหญ่นะครับ วันนี้พาชมว่าชุดนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Power Amp ครับเป็นรุ่น MT นี่ครับนี่ MT 800 1,200 วัตต์คูณ 2 ครับนี่ครับ 18 นิ้ว Channel 1ครับ 2 ใบครับ 1,200 วัตต์ ที่ Channel ละ1,200 วัตต์คูณ2ครับตัวนี้ครับ MT 800 แล้วก็มี Equalizer นะครับ แล้วก็มี cross 1ตัวแล้วก็ปลั๊กไฟรุ่น TD8 แล้วก็ไมค์รุ่นจูนขึ้นได้ครับนี่จูนขึ้นได้เป็นรุ่นเสาหน้า จูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ครับนี่ แล้วก็มิกเซอร์ขนาด4 Channel นะครับ3 parametric นะครับมีเอฟเฟกในตัวนะครับ pan ซ้ายขวาปุ่ม on off equalizer USB Bluetooth Phantom 48 โวลต์ครบเซ็ตพร้อมใช้งานครับตัวนี้ นะฮะ แล้วก็มี rack ขนาด 12U นะครับ rack ขนาด 12U มีล้อหมุนได้ 360 องศา มีที่ล็อกล้อ นะครับแล้วก็ นี่นะครับ rack ขนาด 12U 3 ฝา มีฝาบน ฝาหน้าแล้วก็ฝาหลังปิดมิดชิดนะครับตัวนี้ครบเซ็ตพร้อมใช้งาน แล้วก็ตู้ sub เปลี่ยนเป็นเทอร์โบ 18 นิ้วครับไม่อาจตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิด ไม่อาจ 20 มิลขอบเหล็กตะแกรงเหล็กครับตัวนี้ ทั้งหมด 2 ใบนะครับ 18 นิ้ว ดอกเป็นรุ่น 18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้ว กลางเป็นรุ่นTD1 12 นิ้วครับ 1290 400 วัตต์ แหลม unit คอม 44 network ในตัว ชุดแขนโรงงานสลักลูกปืน หูจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งนะครับ ครบเซตพร้อมใช้งาน นี่ครับนี่ไม่อาจ 20 มิลตรงหูจับมีไม้ดีทีเด็ด 7 ชั้นคุณภาพ นี่ครับเพจหลบฝน ชุดแขนโรงงานนะครับสีโจตันให้สวย ทั้งหมด 2 ใบนะครับแหลม unit ครับนี่ซิบเสียงเพราะๆนะวันนี้ 17 เมษายน 2566นะบรรยากาศช่วงบ่ายๆวันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากไว้กันแล้วกันที่ อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงครับชุดกินปลาหรือว่ากินปลาข้อใหญ่นะครับนี่ ชุดนี้อยู่ที่ 43,900 บาทนะครับนี่ทั้งระบบครบเซ็ต rack 3 ฝาหมุนได้ 360 องศานี่ rack 12U 3 ฝา มุมอลูมิเนียมผิว Kevlar สวยๆนะครับเนี่ยผิว Kevlar สวยๆหูยกทั้งหมดมีล้อ มีที่ล็อกล้อเรียบร้อยทุกอย่างครบเซ็ตพร้อมใช้งานนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ2คูณ2 43,900 บาทที่อุบลราชธานี 17 เมษายนครับต้อนรับ บรรยากาศช่วงหลังสงกรานต์ครับ อัปเดตเตรียมเพิ่มสำหรับบรรยากาศของบุญบั้งไฟต่อเลยนะครับ วันนี้กับเทศกาล สงกรานต์รอยต่อของบุญบั้งไฟครับชุดนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีนะครับ2คูณ2นะครับ 43,900 ทั้งระบบครบเซ็ตพร้อมใช้งาน rack 12U ลำโพงเป็นโครงหล่อ 18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้วนะครับ 17 เมษายนวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมผ่าน Facebook Live นะครับ แล้วก็ที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิคซาวด์ สตูดิโออย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิคซาวด์ สตูดิโอนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ 17 เมษายน บรรยากาศยามบ่ายๆที่อุบลราชธานีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
รจน น้ำตาน้องนา เมื่อได้ยินคำบัญชา ครั้งบิดาให้ออกจากวัง บ่ต้องการเคยคนใจใจตระกูลต้อยต่ำอับอายคนเขาเย้ยหยันได้เคยตัวดำซ้ำยังบ้า ไป ลูกคุณบ่ลาย บ่ได้แทนคุณเลี้ยงมา ขอไปอยู่ไร่ ปลายนากับสามีที่ใครเกลียดจัง ถึงใจนั้นห่วงพ่อกับแม่แค่ไหนก็ตาม วันนี้ขอไปตามทางไม่ตายสักวันจะมา แทนคุณ ลูกขอกราบลาไปกับงอป้าสามีผู้ให้ขออภัยที่ลูกขาดใจ เลือกผัวขี้ลายให้พ่อขายหน้า เมื่อฟ้าลิขิตคู่ชีวิตลูกเป็นงอป่า ไม่ว่าในวันข้างหน้ากินเผือกแท้